ใช่ไหมครับ เอ้ยมา
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ที่พันหินใช่ไหม
ครับ
อ๋อพันหินอยู่ที่พันหิน
เป็นไงหัวเปียกหมดแล้ว
ดู
นั่งลงไปได้ลูก ไปตรงนู้นไหมไม่อยากไปตรงนู้นเลยเนาะ ตอนนี้ 3 ทุ่มค่ะ 3 ทุ่ม สงครามประทัดเริ่มมาแล้วมานั่งดมควันอยู่ มานั่งเอาบรรยากาศ
ตอนนี้นั่งบน
จุดไปเยอะแล้ว เห็นไหมคะ เสียงเหมือนกับอยู่ในหนังสงครามเลยค่ะ ท่านนายพล ไซเลเทส บุกเมือง
เราก็ยังยิงมันเดี๋ยวเหรอ
ใช่